คนไทยตื่นกันหรือยังครับ มา มาคุยกันหน่อย ไลฟ์ขึ้นหรือยัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เออ ขึ้นไลฟ์แล้วนี่นะ โอเค ไลฟ์มาละ มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาเจาะหลังเกมครับ เชลซีถล่มโนอาขาดลอย แปด ประตูต่อศูนย์นะครับ เพิ่งกลับมาถึงโรงแรมนะครับ ไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาวันนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรฟิน เดี๋ยวจะมาบรรยายให้ฟังครับว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไม่ได้ทำเป็นคลิปเพราะว่าที่อังกฤษตอนนี้เนี่ย โอ้โห เที่ยงคืนกว่าแล้ว ถ้าทำเป็นคลิปนั่งทำทุกอย่าง กว่าจะองกว่าจะอัพเนี่ย ป่านนั้นไม่ได้นอนพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่น เจ็ดโมงครึ่ง พรุ่งนี้ไป stadium tour ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เชลซีเจอกับโนอานะครับ ก็วันนี้ผมไปนั่งตั๋ว lower นะครับ lower นะครับ อยู่แถวล่างสุดเลยนะครับ ได้การอภินันทนาการมาจากทาง ยู เค Ticket Finder นะครับ เขาหาตั๋วมาให้ โดยอยู่ล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบใกล้ๆ ครึ่งแรกเนี่ยจะเห็นพวกไทริกจอร์จชัด เห็นเอนโซชัด เห็นดีซาซี่ชัด ส่วนครึ่งหลังเนี่ย คนที่เห็นชัดๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอ่ามิคาโลมูดริกนะครับ เห็นชัดมากๆ เห็นแบบโคตรไกล เห็นคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเสียงดังหรือยัง ถ้าเสียงดังแล้วกดหนึ่งบอกมาหน่อยนะครับ อันนี้เสื้อจัดมาใหม่ด้วยนะครับ ของหมดแล้วที่เมกาสโตร์ขายดีจัดเลย เชลซีเนี่ยวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเป็นฟิลิปยอร์เกนเซน แล้วก็ back four ของเรานะครับ เป็นดีซาซี่ โทซินอดาราปิโอโย เบโนบาเดชิล แล้วก็เรนาโตเวกานะครับ ส่วนมิดฟิลด์นะครับ วันนี้ใช้เป็นเอนโซคนเดียวเลย แล้วก็ตัวรุกนี่มีไตริกจอร์จ คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ชูอัลเฟลิกซ์ มิคาโลมูดริก แล้วก็มาร์กิว เสียงชัดนะครับ ถ้าเกิดชัดบอกมาหน่อยนะ อ่าตอนแรกเนี่ยพอประกาศรายชื่อออกมา ผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะ มันจะเล่นแผนไหนวะ เพราะว่าใส่มิดฟิลด์ธรรมชาติมาแค่คนเดียว ก็คือเอนโซนะครับ แต่ว่าพอเล่นจริงๆเนี่ย เชลซีเล่นแบบนี้ เชลซีเล่นด้วยการที่เกมรับเนี่ย เล่นเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะ สี่ ห้า หนึ่ง ก็คือ back four ปกติ แล้วก็กลางรับคนเดียวคือเอนโซ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นเอ็นกุนกูกับชูอัลเฟลิกซ์เขาจะ drop ต่ำลงมานะครับ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้ แล้วก็ปีกเป็นไตริกจอร์จกับมูดริกกองหน้าเป็นมาร์กิล แต่ว่าช่วงที่เล่นเกมรุกเนี่ย วันนี้เนี่ยเวก้าก็จะหุบไปยืนคู่กับเอนโซ แล้วก็กลางรุกสองคนเป็นชูอัลเฟลิกซ์กับเอ็นกุนกู ปีกสองข้างตามนั้นแล้วก็กองหน้ามาร์กิล นั่นหมายความว่าช่วงที่บุกจริงๆก็เวก้าก็ยืนเป็นมิดฟิลด์แหละนะครับ เป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง แผนหลักของเอนโซมาเรสกาเขาเลย แผนนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องของเกมรับค่อยปรับไปเล่นเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เสียงชัดไหม ถ้าเสียงชัดบอกหน่อยนะครับ ผมพยายามเอาไมค์จ่อปากนะ ก็เล่นแบบนี้นะครับ ผมดูด้วยตานะ รับเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ สี่ ห้า หนึ่ง ก็ได้ แต่ว่าตอนบุกจะเล่นเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง เอาเวก้าหุบเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ นะ แล้วก็ต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ย มันค่อนข้างมีความห่างชั้นกันพอสมควร นะครับ ระหว่าง สอง ทีม โนอาเนี่ย อันดับ สี่ จากลีกอาร์เมเนียนะครับ เชลซีเนี่ย คลาสบอลมันสูงกว่าอยู่แล้ว ตามชื่อตามสไตล์นะครับ แล้วก็รูปเกมช่วงต้นเกมมันอาจจะมีจังหวะหวาดเสียว ให้โนอาได้ลุ้นบ้างนะครับ เชลซีโดนโต้กลับแล้วเขาก็ยิงติดเซฟ ฟิลิปยอร์เกนเซ่นไปทีหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย เชลซีเป็นฝ่าย dominate เกมได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็วันนี้เชลซีเล่นแบบ entertain แฟนบอลมากนะครับ เล่นแบบจริงจังมาก ยิ่งครึ่งแรกเนี่ย ที่ยิงกัน หก ลูกเนี่ย ผมดูแล้วแบบเฮียฟินสัตว์อะผมพูดเลยแม่งโคตรฟิน แล้วผมเชื่อว่าคนที่มาดูทัวร์ดูเชลซีกับ Petr Boat เนี่ย ทริปนี้น่าจะฟินกันหมด เพราะว่ามันเล่น entertain แฟนบอลมาก เล่นกันทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจ อะไรที่ไม่ค่อยได้เห็น วันนี้เห็นหมด นะ ก็เราออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ นาที สิบสอง นะ เอนโซ เฟร์นันเดส นะครับ เปิดมุมเข้ามาแล้วก็เป็นโทซินหม่งเข้าไป ซึ่งสิ่งที่ผมชอบคืออะไร คือโอเคแหละ เจอโนอามันคนละชั้นนะ คลาสบอลมันต่างกัน แต่ว่า ผมชอบตรงที่แม่งไม่ยืนกระจุกเหมือนคนกำลังถ่ายรูปอะ ปกติเราจะชอบยืนกระจุกกันใช่ปะแล้วก็ยังไม่ทันเตะมาเลยคลายตัวกันแล้ว คู่ต่อสู้ก็รับมือทัน วันนี้ไม่ค่อยได้ยืนกระจุกนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบข้อแรกนะครับนะ แล้วก็นาที สิบสาม แล้วก็ยิงลูก สอง เลยนะครับ แนวรับของโนอาเขาบิวอัพพลาด เจอเจ้าหนูมาร์กิลฉกไปได้นะครับ แล้วก็หลุดเดี่ยวยิง สองศูนย์ เลย โอ้โห แบบอย่างฟิน ออกสตาร์ทมา สิบสาม นาที สองศูนย์ นาที สิบแปด เอนโซเปิดมุมอีกครับ ดีซาซี่หม่งเข้าไป ซึ่งเหมือนที่ผมบอกครับ มันไม่ได้ยืนกระจุกเป็นกรุ๊ปเหมือนที่ผ่านๆมา คู่ต่อสู้อาจจะหมูกว่าด้วยล่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ เขาเรียกว่าไม่ได้เห็นเชลซีทำประตูจากลูก set piece มานานนะ หนล่าสุดผมว่าน่าจะเป็นลูกที่แจ็คสันหม่งใส่วูฟแฮมตันเลยป่ะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็วันนี้ได้เห็นลูก set piece ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็นาที ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอนโซ เฟร์นันเดสทำแฮตทริกแอสซิสต์นะครับ ก็ เชลซีไป press บอลแย่งมาได้ แล้วก็เอนโซเนี่ยแทงให้เฟลิกซ์หลุดเดี่ยวไป แล้วก็ชิปข้ามตัวผู้รักษาประตู เรียกว่า ยี่สิบเอ็ด นาที เอนโซ สาม แอสซิสต์นะครับ นั่นก็คือส่งให้เฟลิกซ์ยิงแล้วก็เตะมุม สอง ลูก ให้ดีซาซี่ลูกหนึ่ง ให้โทซินอดาราบิโอโยอีกลูกหนึ่ง แฮตทริกแอสซิสต์เลยนะครับ อย่างฟิน แล้วก็มันก็ไม่จบแค่นั้นไง นาที สามสิบเก้า นี่คือไคลแม็กซ์นะครับ ลูกยิงของมิคาโลมูดริก ของมูดริกเนี่ย ผมก็ต้องพูดตรงๆครับว่า อ่า ตอนที่ดูตอนแรกเนี่ย ก็ยังไม่ได้รู้สึกว้าว แต่พอยิงลูกที่ ห้า เข้าไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า ลูกนี้น่าจะเป็นลูกที่ สวยที่สุดของมูดริกกับเชลซีเลยไม่นับลูกที่ยิงอาร์เซนอลนะ ลูกนั้นผมว่ากึ่งเปิดด้วยเจตนาอาจจะแบบหนักไปทางเปิดมากกว่าแล้วก็ทิศทางดีเข้าไปถ้าเอาแบบตั้งใจยิง เจตนายิงจริงๆเนี่ยผมว่าลูกนี้สวยสุดใครเห็นด้วยกดหนึ่งบอกมาเอาที่เจตนายิงนะไม่นับตอนเจออาร์เซนอลที่ผมว่าผมว่าแกน่าจะตั้งใจส่งแล้วก็บอลมันย้อยเข้าประตูไป วันนี้ตั้งใจยิงจริงๆและยิงสวยมากบอลก็เท่าที่ผมดูด้วยตาเนี่ยอยู่กลางๆตัดเข้าไปข้างในแล้วก็ยิงปั่นโค้งโอ้โหผมถ่าย footage ไปด้วยนะครับยังคมลูกนี้เห็นแล้วก็ฟินโอ้โหวันนี้แม่งครบเลย set piece ที่กูไม่ได้เห็นวันนี้ได้เห็น มูดริกที่ด่าแล้วด่าอีกวันนี้ยิงอย่างสวยเอนโซที่กำลังมีปัญหาสภาพจิตใจ นะ แฮตทริก แอสซิสต์โอ้โหอย่างสุดยอด แล้วก็นาทีสี่สิบเอ็ดครับนะเรามาได้ลูกหกนะครับก็เป็นจังหวะที่ชูอัลเฟลิกซ์ได้ยิงฉลับเข้าไป หกศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับผมนี่อยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ผมนี่ถึงขั้นแบบ แม่งบ้าแม่งคลั่งมาก แล้วก็ แฟนเชลซีในสนามนะครับเขาก็ตะโกนร้องกันบอกว่า we want ten we want ten we want ten ก็คือเราอยากยิงสิบลูก พวกเราขอสิบลูกได้ไหมนะครับมีการกระตุ้นนักเตะกันแบบสุดความสามารถแล้วก็วันนี้เล่นดีจริงๆครับคือมันมีแค่ประมาณห้านาทีแรกที่ ที่โนอาดูเหมือนจะมาสู้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็เป็นฝ่าย dominate เกมได้หมดนะครับรูปเกมเหนือกว่าโอกาสเข้าทำชัดเจนกว่าบอลมันคนละชั้นกันครับสู้กันยากครึ่งแรกยิง หกศูนย์ ผมนี่แบบโคตรฟิน เข้าใจนะ ว่ามันเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์นะครับซึ่ง มาตรฐานความย่งความยากพวกนี้มันไม่มีทางเท่าพวกพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว นะ ไม่มีทางเท่าพวกพรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่ เอฟ เอ คัพแต่ ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะ ผมได้เห็นแรง กระหายของนักเตะแล้วก็ไม่ว่าอย่างก็ตามคอนเฟอเรนซ์อาจจะเป็นถ้วยเล็กสุดแต่การได้เห็นนักเตะเชลซีเล่นต่อหน้าต่อตามุ่งมั่นตั้งใจขนาดเนี้ย ใครแม่งจะ อดใจไหววะใช่ป่ะมาดูเนี่ยคนนี้ยิงไปแปดลูกครึ่งหลังเปิดมา นาทีหกสิบเก้าชูอาเฟลิกซ์เขาแทงทะลุช่องให้กับเอ็นกุนกูนะครับหลุดไปยิงติดเซฟดอกแรกแล้วผมดูในสนามอ่ะมุมแม่งแคบมากอ่ะแต่เอ็นกุนกูก็ยังยิงซ้ำเข้าไปได้นะครับเป็นเจ็ดประตูต่อศูนย์นะแล้วก็นาทีเจ็ดสิบสองครับเคนแอนดูสวิรี่ฮอลโดนทำฟาวล์ผมดูในสนามผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะจุดโทษว่ะแต่กรรมการวันนี้ปล่อยหลายจังหวะจนกระทั่งน่าจะมีสัญญาณจาก headquarter แจ้งมาว่าเฮ้ยลูกนี้มันมันควรจะ penalty นะมันควรจะจุดโทษนะกรรมการก็เลยต้องเดินมาที่ หน้าจอนะครับซึ่งผมอยู่หลังจอเลยห่างจากจอนิดเดียวใช่ไหมเธอ ใช่ไหมใช่ ผม กับเอิญนะครับอยู่ห่างกับจอ วี เอ อาร์ นิดเดียวกรรมการก็เดินมาแล้วแฟนเชลซีก็เริ่มจะทำเสียงเขาเรียกว่าไงกดดัน ก็เฮ้กันทั้งสนามครับทำเสียงกดดันใส่กรรมการ สุดท้ายพอเช็ค วี เอ อาร์ เสร็จนะครับ กรรมการตัดสินใจให้เป็นลูกจุดโทษ แล้วก็เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูสังหารเข้าไปไม่เหลือครับ แปด ประตูต่อศูนย์ มันบรรยายไม่ถูกเหมือนที่ผมบอกครับว่า โอเค มันอาจจะเป็น conference รายการเล็ก คนอื่นอาจจะมองว่าบอลอะไรวะ แต่ก็หัดผมพูดอย่างนี้กัน หัดยินดีกับกับกับความสำเร็จของคนอื่นซะบ้าง เออ นะครับ เราชนะจะให้เราไปนั่งหงอยเหรอ แปดศูนย์ ใช่ไหมเราก็ดีใจได้ตามปกตินะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ บอลชนะจะให้ไปเศร้า ไปให้ร้องไห้ เออ มัน มันไม่ใช่ไง แปดศูนย์ เราก็ต้องดีใจก็เรื่องปกติอยู่นะครับ แม้ว่าทีมจะจะสู้กันค่อนข้างยากก็ตามนะครับ แล้วก็หลังจบเกมเนี่ย ผมลองดูสัมภาษณ์มาเรสกา มาเรสกาบอกว่าบรรดานักเตะของเราเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นครับว่าพวกเรามีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีความจริงจังแค่ไหน ฟุตบอลเนี่ยเต็มไปด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่ผมถามนักเตะก่อนจะเริ่มแมตช์ก็คือเราจะจริงจังได้ขนาดไหน มีความเป็นมืออาชีพแค่ไหน และนักเตะก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจังได้มากๆ ถ้าเราดูในช่วง ห้า นาทีแรกเราอาจจะไม่ได้ดีมากนะ เราต้องมีสมาธิอยู่เสมอ คุณไม่สามารถโดนนำไปก่อนได้ แล้วก็วิธีที่เราจะแสดงความเคารพต่อคู่ต่อสู้ก็คือ อย่าประมาทพวกเขา นี่คือความสำคัญแล้วก็นักเตะเนี่ยทำได้ดีจริงๆ ถ้าเราไม่มีสมาธิหรือมีจิตใจที่ดีเพียงพอเราอาจจะแพ้ได้ง่ายๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องจริงจัง แล้วก็นัดเนี้ยนักเตะแสดงให้เห็นว่า ว่าพวกเขาจริงจังจริงๆ แล้วก็มาเรสกามีการชื่นชมดาวรุ่งนะครับ อย่างไทริกจอร์จนะครับ บอกว่าจอร์จวันนี้เล่นได้ดี ผมบอกกับนักเตะก่อนจะเริ่มเกมไม่นานเอง มาเรสกาบอกว่าจริงๆเนี่ยกับนักเตะดาวรุ่งบางครั้งเราก็ควรบอกตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้เขาได้เตรียมตัว แต่กับบางคนก็บอกตอนก่อนเริ่มไม่กี่ชั่วโมงดีกว่า พวกเขาจะได้รู้สึกไม่ประหม่า แล้วเราก็รู้ว่าน้องจอร์จเนี่ยออกสตาร์ทนะ ผมบอกเขาไปสองชั่วโมงก่อนเกมแล้วก็วันนี้ทำได้ดีมาก ส่วนรายาซากิอีกหนึ่งดาวรุ่งของเรา มาริสกาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ในสนาม เขาทำได้ดี มาร์คกิลก็ยิงประตูได้ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ย มาร์คกิลไม่ได้ลงสนามให้กับเชลซีมากนัก แต่เขาก็ทำงานหนัก แล้วก็อย่าลืมว่าบรรดานักเตะที่ว่ามาเนี่ยอายุ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับ มันมีความสำคัญมากๆที่ได้โอกาสลงเล่นเกมนี้นะครับ ก็วันนี้แท็กติกไม่ได้ซับซ้อนแค่ช่วงเกมรับต้องเอาเฟลิกซ์กับเอ็นกุนกู drop มายืนเป็นเบอร์แปด เกมรุกก็ขยับเป็นเบอร์สิบเอาเวก้า invert ไป แท็กติกไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แล้วก็บรรดานักเตะตัวสำรองได้โชว์ฟอร์มเพื่อ พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยบางคนก็อาจจะแบบมีความ เขาเรียกว่าไงลุ้นเป็นตัวจริงได้เหมือนกันสิ่งสำคัญคืออะไรเราต้องรอดูเจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ซึ่งผมจะยังอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ดวงมาอังกฤษรอบนี้เจ้าบ้านแม่งยิงถล่มว่ะไปดูลิเวอร์พูลมาลิเวอร์พูลยิงไป สี่ศูนย์ มาดูเชลซีเจโนอากดไปแปดสาธุ เกมเจออาร์เซนอลขอให้ยิงเยอะๆแบบนี้ละกันนะครับซึ่งเกมกับอาร์เซนอลเนี่ย ผมมองว่าข้อหนึ่งนะ มาร์ค กูกูเรย่าน่าจะได้เป็นตัวจริงเพราะว่าวันนี้ไม่มีชื่อเป็นตัวสมไม่มีชื่อลงมาวอร์มอยู่แต่ว่าไม่ได้ลงไม่ได้ลงเล่นไม่ได้ออกสตาร์ทแบ็กซ้ายวันนี้เป็นเรนาโตเวกาเพราะว่าเกมเจอกับอาร์เซนอลเนี่ย คูกูเรย่าตัวจริงแน่แล้วก็แบ็กขวาอาจจะเป็นริสเจมกับกุสโตแย่งกันเซนเตอร์ก็เป็นโฟฟาน่ากับรีวายโควิล คงมาเซตประมาณนี้แล้วก็กองกลางเนี่ยเอนโซโดนเปลี่ยนช่วงพักครึ่งแต่ว่าเซตตัวจริงนัดที่เจอกับอาร์เซนอลก็น่าจะยังเป็น ไกเซโดคู่กับลาเวียนะขวาน่าจะโนนี่ซ้ายเนโต้กลางรุกพาเมอร์ถ้าฟิตทันนะแล้ววันนี้พาเมอร์อยู่ในสนามด้วยครับมาให้กำลังใจเพื่อนอยู่ แล้วก็กองหน้าคงจะเป็นนิโคลัสแจ็กสัน นะครับซึ่ง เซตมันน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับเกมเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็อาร์เซนอลเขาก็ต้องมีเช็คความฟิตหลายๆคนครับอย่างเดคเคนไรส์เนี่ย ข่าวบอกมีปัญหาที่นิ้วเท้านะครับบางจ้าบอกแค่ปวดบางจ้าบอกนิ้วหักแต่เหมือนเดคเคนไรส์จะพยายามฝืนตัวเองเพื่อลงเล่นเจอกับเชลซีให้ได้มาร์ตินโอเดการ์ดมีชื่อเป็นตัวสำรองตั้งแต่เกมเจอกับอินเตอร์และโอเดการ์ดน่าจะพร้อมเจอเชลซีผมใช้คำว่าตัวหลักอาร์เซนอลก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วเช่นกันแต่สิ่งสำคัญก็คืออาร์เซนอลอาจจะมีปัญหาเรื่องความฟิตได้ นะครับเพราะว่าเขาจัดเซตตัวจริงเกินครึ่งในเกมเจอกับอินเตอร์มิลานและไปเยือนมาด้วยใช่ไหมครับกลับมามันก็อาจจะมีอาการอ่อนล้าแต่ของเรานะมัน rotation สิบเอ็ด คนความฟิตมันก็คงจะโอเคอยู่จุดนี้ถ้าเกิดจะหวังสักจุดหนึ่งให้มันได้เปรียบมีโอกาสที่เราจะต่อกรกับอาร์เซนอลได้ดีเนี่ยมันก็คงต้องหวังเรื่องนี้แหละ นะครับแล้วก็วันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมประทับใจหลายอย่างนะผมประทับใจบรรยากาศที่ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้ก็คือ เอ่อตอนผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของรูปเกมผมวิเคราะห์แล้วก็เล่า detail ไปเบื้องต้นละ วันนี้ผมประทับใจเยอะมากประทับใจตรงที่ว่าตอนที่ลงมาวอร์ม นักเตะแม่ง service แฟนบอลดีมากกูกูเรย่าเดินมาปรบมือให้แฟนบอล เรนาโตเวกายิ้มนะครับตะโกนเรียกบาเดียชิลนะครับ God of Fight ยิ้มโทซินยิ้มโอ้โหแต่ละคนดูแบบ friendly มากนะครับได้เห็นซ้อมแบบใกล้ๆเลยครับเรียกว่าไม่ถึงสิบเมตรน่ะจากสายตาที่เห็นนักเตะซ้อมใกล้มากจริงๆไม่ถึงสิบเมตรผมว่าประมาณ ห้า หก เจ็ด เมตรด้วยซ้ำไป แล้วก็พอลงไปเล่นเนี่ยเหมือนที่ผมบอกครับว่า วันนี้มันคือวันที่นักเตะ service แฟนบอลโคตรดีมิคาโลมูดริกนอกจากประตูที่ยิงได้แล้วผมเห็นถึงความมุ่งมั่นนะผมพยายามดูภาษากาย นะครับ มีแฟนบอลตะโกนเรียกมูดริกเยอะ แต่มูดริกแกไม่หันแกโฟกัสกับเกม แล้วก็บางจังหวะที่เชลซีเสียบอลในช่วง transition น่ะ แกก็พยายามกลับไปช่วยเกมรับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ มูดริกวันนี้ผมชอบอยู่นะ มาร์คกิวยิงได้ แต่โดยรวมผมยังไม่ค่อยชอบวิธีการเล่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าจังหวะบังบนบันบอลพวกเนี้ย มาร์คกิวเสียงง่ายเป็นไตริกจอร์ดไม่ได้ถึงกับดีมาก แต่ดีกว่าเกมเจอพานาธิไนกอส เอนโซได้แฮตทริกแอสซิสก็ดี บาเดชิล God of Fight ที่เราเซลๆกันก็แทบไม่มีพลาด เวก้าดี โทซินดี ดีซาซี่ดี ฟิลิปยอร์เกนเซนก็มีลูกเซฟสวยๆเยอะ ยอร์เกนเซนได้เซฟตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็มีช่วงท้ายเกมเหมือนกับเชลซีเริ่มปล่อยจอย ทางโนอามีลุ้นจะยิงตีไข่แตกได้ต้องหลายครั้ง แต่ว่ายอร์เกนเซนก็ยังเซฟได้อีกนะครับ ซึ่งพูดตรงๆผมเลยรู้สึกว่า เอาจริงๆตอนนี้ความไว้วางใจหรือความรู้สึกต่างๆที่มีให้แก่ฟิลิปยอร์เกนเซนผมไม่ได้น้อยกว่าโรเบิร์ตซานเชสนะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าการแข่งขันแย่งตำแหน่งกันเนี่ย มันจะออกมาอีทรงไหน แต่โดยรวมแล้วนัดนี้ happy มาก ประทับใจมากนะครับ ฟินเนี่ย แปดศูนย์ แม่งมาดูบอลแล้วแม่งยิง แปดศูนย์ เนี่ย ใครจะไม่ฟินวะ ใช่ไหมลูกทัวร์ผมนี่คือแบบดีใจปลื้มปิ่ม บางคนที่วันเกิดวันนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ เกิดวันที่แปดยิง แปดศูนย์ โอ้โห อย่างฟิน ประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพบรรยากาศ หรือว่าคลิปต่างๆของเกมนี้ให้ดูในช่องทางโซเชียลมีเดียอยู่เรื่อยๆ แล้วก็วันอาทิตย์ไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ตามเวลาอังกฤษนะครับ ที่ไทยก็คงวันนี้แหละ เดี๋ยวจะไปทัวร์สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เวลาไปทัวร์สนามในวันที่ทีมเพิ่งชนะมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะอารมณ์ดีเล่นมุกยิงมุกกันต่างๆ เพียบเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ happy ครับบรรยากาศปกติเวลาไปดูบอลที่อังกฤษเนี่ยสนามเราเวลาบอลจบแป๊บเดียวเขาก็พยายามเคลียร์คนออกจากสนามโดยเร็วละแต่วันนี้ผมสังเกตว่าพอมันชนะขาดแฟนบอล happy มีความสุขอ่ะ วันนี้เขาก็ไม่เร่งนะ ไม่รีบไล่นะ กว่าคือตั้งแต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลากว่าจะออกจากสนามเนี่ยผมว่ามีสิบนาทีบวกบวกบวกได้ ปกติไม่เกินห้านาทีเขาก็ให้ออกแล้วนะครับเขาเร่งบางที สามสี่ นาทีบอลจบให้ออกเลยนะครับเคลียร์คนนะครับเคลียร์พื้นที่แต่วันนี้เหมือนกับ service แฟนเจ้าหน้าที่ก็ service แฟนแล้วก็กลุ่มที่ไปก็เป็นกลุ่มคนไทยใช่ไหมครับของกลุ่มพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มทริปคนไทยฝรั่งเห็นเขาก็ชอบเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้บางคนเป็นเจ้าหน้าที่ Official Photographer ก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่จบเกมมีการเต้นถ่ายข้องถ่ายคลิปกันฝรั่งก็มาขอถ่ายคลิปกันเยอะนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยฝรั่งถึงขั้นมาชวนคุยเลยว่าคุณมาจากไหนเออคุณมาจากไหนนะครับเป็นยังไงบ้างเออภาพรวม happy มากนะครับแล้วก็ตอนเข้าสนามนะครับวันนี้ผมว่าพวกก่งพวกกาดก็ดูยิ้มแย้มเป็นมิตรดีขอตรวจกระเป๋าขอตรวจตั๋วแล้วก็เข้าไปแล้วก็บอก have a nice day เป็นวันที่ผมฟินมากครับคือโอเคว่ามันอาจจะไม่ใช่เกมใหญ่มันจะไม่ใช่เกมที่ผมรู้สึกฟินที่สุดของการมาดูบอลที่อังกฤษแต่การได้เห็นทีมรักยิงถึงแปดลูกเนี่ยผมใช้คำว่าแม่งคุ้มค่าเกินบรรยาย เกินบรรยายนะครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรจะพูดนอกจาก คุณต้องลอง คุณต้อง เขาเรียกว่าไง เปิดใจว่าอย่าไปคิดแค่ว่า โอ้ มัน conference จะไปข่มไปคุยกับใครบ้าง เหมือนที่ผมบอกไปว่าเราบางทีเราต้องหัด เขาเรียกว่ายินดีกับชัยชนะบ้าง ผมว่าเราจะได้ไม่ไม่เครียดจนเกินไป ถ้าจะให้เครียด เดี๋ยวเราไปดูเกมเจอกับอาร์เซนอลดีกว่า ผมฟินมากครับวันนี้ ถ้าให้คะแนนเต็ม สิบ ผมให้ สิบ เต็มเลยนะครับ สิบ เต็มเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า เสื้อตอนที่ผมซื้อมามันคือตัวสุดท้ายของช็อปแล้วครับ มันหมดนะ ผมไม่รู้จะมีมาเติมหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้มันมาใหม่ มันขายดีมาก เออ มันเพิ่งวางคอลเลกชันมา เอ่อ แปดศูนย์ ฟินครับ ใช่ครับ ฟินครับ พี่โบ๊ทดูที่สนามการันตีชนะ นัดนอนก็จัดไปครับ ไม่ ผมไม่ได้การันตีนะ แต่ว่าผมแค่ไม่เคยดูเชลซีที่อังกฤษแพ้ใน เก้าสิบ นาที เออ ไม่ได้บอกว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่แพ้ เคยแพ้แค่ครั้งเดียวก็คือเป็นช่วงจุดโทษ นัดชิงลีกครับ ที่เหลือเนี่ย ก็ ก็ชนะผลัดกับเสมอไป แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดดูเป็นค่าเฉลี่ยโดยรวมก็จะชนะมากกว่าเสมอนะครับ แปดลูกโหดมากจริงครับ อืม เสื้อสวยขอบคุณครับ วันอาทิตย์ชนะนอนในบ้านพี่โบ๊ทเตรียมตัวคอแตกได้เลย ผมเชื่อว่าเราจะชนะ วันนี้เนี่ย ผมถ่ายคลิปค่อนข้างเยอะนะ แต่เดี๋ยวเกมเจอกับอาร์เซนอลผมคงจะไม่ได้ถ่าย ผมคงจะโฟกัสไปที่รายละเอียดของเกม แล้วก็วันนั้นผมดูเป็น upper ด้วย วันนี้ดู lower นะครับ ลงมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเกมเจออาร์เซนอลจะดูมุมสูงนะครับ เอ่อ แปดศูนย์ ฟินเลยนะครับ ใช่ครับ ถามว่าเอาชุดดีลงเจออาร์เซนอลเลย แต่ว่ามาตรฐานพรีเมียร์ลีกมันก็ยังมีความต่างอยู่ เราจำลีกครับที่เราแพ้นิวคาสเซิลได้ปะ มันก็เห็นมาตรฐานครับว่าตัวจริงกับตัวสำรองมันยังเป็นยังไง เจออาร์เซนอลไม่ง่าย ใช่ครับ ไม่ง่ายครับ สูสีครับ อืม ถ้าอาร์เซนอลมีโอเดการ์ดเราหนักแน่ คุณโรมันอับราโมวิช donate มาให้ หนึ่งร้อย บาท บอกว่าช่วยค่าน้ำไว้ให้พี่โบ๊ทเชียร์เผื่อครับ ขอบคุณนะครับ เอ่อ เสื้อสวยขอบคุณนะครับ พาเมอร์วันนี้มาอยู่ครับ พาเมอร์ลงมาดูเพื่อนๆอยู่กล้องก็จับหลายที่เหมือนกัน โคพาเมอร์ใส่เสื้อ เสื้อโค้ทสีขาวมาวันนี้นะ อืม เฟลิกซ์ลงเต็มเกมแล้วน่านั่ง ได้ประตูจาก set piece นะครับ ใช่ครับ ได้จาก set piece ละ อืม ยินดีกับสิงห์บลูด้วยครับ แปดศูนย์ อ่า มีแรงสู้นัดหน้านัดสำคัญ ใช่ครับ อยากเห็นยิงคมๆแบบนี้บ่อยๆ ผมแฟนผีจะติดตามพี่โบ๊ท พี่แกพยายามยิงลูกแบบนี้มาหลายลูกแล้วแต่ข้ามคานหมดเลย เออ แฮปปี้ครับวันนี้ครับ ฟินมาก อากาศหนาวมากครับวันนี้ครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โหไม่ถึง สิบ องศาหนาวมากครับ หนาวแบบ ผมไม่เคยดูเชลซีที่อังกฤษแล้วหนาวขนาดนี้เนี่ยหนาวมากครับวันนี้หนาวมาก ซานโชลุ้นเช็คฟิตครับ พาลเมอร์เนี่ยผมว่าโอกาสสักหก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซานโชน่าจะห้าสิบ ห้าสิบ ที่อังกฤษตอนนี้ประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้ว ลูก set piece ใช่ครับ มีให้เห็นแล้ว แต่ว่าผมขอดูเกมลีกแล้วกันว่าจะมีอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า หวังว่ากระสุนจะไม่หมดนะครับ จัดไปครับภาวนาเช่นกัน พาเมอร์โอกาส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะ เวก้าเล่นดี เรเนโตเวก้าใช้ได้ครับ พาเมอร์โอกาสลงตัวจริงมีไหมก็ก็มีอยู่ครับ รอเช็คฟิตนะอืมเดี๋ยวผมจะไปดักหน้าโรงแรมด้วย อ่ะ ประมาณนี้ครับ ดึกแล้วที่อังกฤษตีหนึ่งแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมกัน ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Petr Boat ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอตัวไปนอนก่อนครับ บ๊ายบายอ้าว ลงไลฟ์ไงวะเนี่ยกู